ก็ ขอสวัสดีนะครับ ไปยังคณาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ กราบนมัสการ พระภิกษุแล้วก็สามเณรทุกรูปนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นคฤหัสถ์นะครับทุกท่านนะครับ สำหรับกับผมนะครับ ก็ชื่อ นาย Somchai Loongsomboon นะครับ ชั้นปีที่2นะครับ จากประสบการณ์ ปฏิบัติวิชาชีพ2ของผมก็ ฝึกที่โรงเรียนวัด บาลีสาธิตนะครับวัดมจรเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดสอบสอนนะครับจุลภาคนะครับ ของผมก็ สอนผมเอาแผนการสอน ในระดับชั้นของมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ ครับในนี้ก็เอามาจากหนังสือ แม็กดูเอตนะครับ ไม่รู้ว่าใครเคยเห็นบ้างนะครับ อันนี้เป็นหนังสือเก่าของผมเองครับ ที่ผมจะเอามาสอนในวันนี้ก็คือหน่วยที่1นะครับ หน่วยที่1ก็เป็น มีชื่อว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์ในการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับ ครับต่อไปครับ กด
ที่มันต้องกดข้างล่างเป็นแถว
เปิดตัว นะครับ นี่นะครับ ในเรื่องของ เป็นตัวนี้เป็นเรื่อง หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ผมขอถามก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ ขอถามความรู้เดิมก่อนนะครับ ของนักเรียนทุกท่านนะครับ ว่ามีความรู้เดิมเกี่ยวกับ หลักฐานที่ใช้ในการศึกษาทางประวัติศาสตร์อะไรบ้างครับ ใครที่ จะพอตอบได้ครับยกมือขึ้นครับมีคะแนนให้ครับ มีคะแนนให้
เด็กชายชลันพรครับ
ก็คือยกตัวอย่างหลักฐานที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ อะไรก็ได้ครับที่เป็นหลักที่เราคิดว่าเป็นหลักฐาน
วัดเก่าครับ
ชั้นต้นชั้นรอง
เอาแบบลึกๆก็ได้
วัดเก่าครับ
เอาวัดเก่าโอเคครับ เพื่อนตอบวัดเก่าครับโอ้ได้คะแนนอะไรครับ
หนังสือครับ
หนังสือโอเคได้นะครับ
พงศาวดารครับ
พงศาวดารโอเคได้ครับ
Google ครับ
ศิลาจารึกได้ครับ
Google ครับ
Google ก็แทบจะมีทุกอย่างก็ได้ครับได้ครับ
ครูครับ
มีไหมครับ ครูบางท่านอาจจะยังไม่ชัดเจนก็ได้ครับ เพราะว่าครูบางท่านก็มี
แล้วครูป๊อกเหรอครับ
โอ้โหผมก็แน่นอยู่แล้วครับพูดเลยนะครับ นะครับเรามาเริ่มนะครับก็ที่นักเรียนทุกท่านตอบก็คือถูกนะครับก็เก็บเป็นหลักฐานนะครับแต่ว่าเราจะมาเจาะลึกกันว่าหลักฐานมันมีอยู่2แบบนะครับก็คือหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนะครับหลักฐานชั้นต้น ก็จะเป็นหลักฐานที่มีผู้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้นๆนะครับก็คือชั้นต้นนี่หมายถึงว่า จะเป็นหลักฐานชั้นต้นเราต้องดูก่อนว่า มันเกิดในเหตุการณ์นั้นไหมคนที่เอามาเล่าหรือว่าที่มาเขียนหนังสือหรือว่าพิมพ์จัดพิมพ์หนังสือเขาเกิดในเหตุการณ์นั้นไหมถ้าเขาทันเกิดในเหตุการณ์นั้นแน่นอนครับเป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับไม่ว่าจะอันนี้จะเป็นลายลักษณ์อักษรก็คือการตีพิมพ์นะครับแต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรก็จะเป็นพวกสถานที่นะครับก็จะเป็นพวกวัดเก่าวัดอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นวัดเก่าในสมัยนั้นก็จะเป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับแต่ถ้าเป็น เรียนแบบนะครับก็คือไม่ได้เกิดในสมัยนั้นแต่ว่าเพิ่งมาสร้างในสมัยปัจจุบันอันนี้จะเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับ หลักฐานชั้นรองก็ผมก็อธิบายไปแล้วนะครับก็หมายถึงว่า คนที่ตีพิมพ์หรือว่ามาทำหนังสือ ไม่ได้เกิดในสมัยนั้นแต่ว่าฟังต่อๆกันมาตัวนี้จะเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับรองมาจากหลักฐานชั้นต้นอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับต่อไปครับ
ไม่ไป
ไม่ได้
ใช่พี่ไม่ไป
นั่นหรอนี่เดี๋ยวไป
ไปยังไง กูกดเข้า
นี่ไงข้างล่างกดข้างล่าง
ในลองกดแล้วทดลอง
กลับก่อนกลับก่อน
ก็ได้พี่บูลเมื่อกี้กดไม่ได้
ตกไปหน้าแรก
ครูพี่บูลยังไงเนี่ย
เอา ใช่ครับเอาตรงนี้นะครับ
ไม่ต้องเอาตรงนี้พอแล้ว
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หลักฐาน ตัวนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับหนังสือไทยรบพม่าก็จะเป็นหลักฐานถ้าเป็นสมัย รัตนโกสินทร์อาจจะเป็น หลักฐานชั้นต้นแต่ถ้าเป็นสมัยอยุธยาจะเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ตัวหนังสือตัวนี้มันมาในสมัยไหนมันเกิดในสมัยไหนถ้าเกิดในสมัยของรัตนโกสินทร์ก็จะเป็นเพราะปัจจุบันเป็นรัตนโกสินทร์ก็จะเป็นหลักฐานชั้นต้นแต่ถ้าเอาหนังสือตัวนี้ไปพูดในสมัย อยุธยาก็จะเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับเพราะว่าไม่ได้จัดพิมพ์ ในสมัยนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของหนังสือไทยรบพม่านะครับของสมเด็จทรงพระยาดำรง ราชานุภาพนะครับผมถามครูสังคมหน่อยนะครับประวัติศาสตร์นะครับว่า ถามนักเรียนนะครับว่าสมเด็จทรงพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ เป็นใครครับ
คะแนนสวนนะครับ
สุนทรภู่
หักคะแนนได้ไหมครับผมขอหักคะแนนได้ไหมครับ
ผมนี่ครับ
สุนทรภู่
ผมว่ามีอะไร
สุนทรภู่โอ้โห ผมขอหักคะแนนครับนักเรียน
พาไฟมาเลย
เอาผมถามแค่นี้ก่อนว่าท่านอ่ะอยู่ในรัชกาล อยู่ในยุคของอาณาจักรไหนครับอยุธยากรุงธนบุรีรัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์ครับ
รัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์ครับ
โอ้โหแปลว่าน่าจะ
ครับ
search ใน Google เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
โหเรื่องนี้ก็ตอบได้ครับถ้าเด็ก
ครับ ก็ง่ายๆนะครับเป็นลูกของร.5นะครับก็พูดแค่นี้ก็คงรู้ว่าอยู่ใน รัชกาลไหนอยู่ในอาณาจักรไหนนะครับก็คือ
สุโขทัย
ไม่ใช่ครับขอหักคะแนนนะครับนักเรียนนะครับตอบมั่วมากครับ อยู่ใน กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ไปครับต่อไปครับ
ยังไม่ได้เรียนเลยครับ
ตัวนี้ก็เป็น หนังสือที่เป็นที่ใช้ในการศึกษาทางประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับก็เป็น พระราชพงศาวดารนะครับกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือ ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับเอกสารหรือว่า เหตุการณ์สำคัญนะครับในรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่4นะครับก็จะอยู่ในเล่มนี้นะครับถ้าใครสนใจศึกษาก็ไปศึกษาได้นะครับต่อไปครับ อันนี้ก็เป็น2ครับเป็นหนังสือ พระราชพงศาวดารนะครับกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือต่อจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เล่มที่1รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่4ตัวนี้เป็นรัชกาลที่5นะครับเพียวๆเลยนะครับจะเป็นของรัชกาลที่5เพราะว่าท่าน พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจนะครับเยอะเยอะกว่า พระองค์อื่นนะครับในสมัย ในกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเพราะมีเหตุการณ์หลายๆอย่าง ก็เลยจะมีเยอะกว่ารัชกาลอื่นนะครับก็มีประมาณ12ตอนนะครับ ต่อไปครับ ตัวนี้ก็เป็นหนังสือประชุมพงศาวดารนะครับ จะมีอยู่81ภาคนะครับตัวนี้จะเป็น ภาคที่62 81ภาคก็คือ81เล่มครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็แต่ละภาคก็จะ อธิบายเกี่ยวกับการประชุมเอกสารในประเทศเอกสารต่างประเทศนะครับก็จะเป็นเล่มนี้นะครับต่อไปครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นประชุมหมายรับสั่งสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ก็คล้ายๆก่อนหน้านั้นนะครับก็จะเป็นจัดพิมพ์เกี่ยวกับ งานนะครับพระราชพิธีถวายเพลิง ต้อนรับแขกเข้าเมืองก็จะจดบันทึกในนี้นะครับว่า ในปัจจุบันนี้มีใครเข้ามาเยือนเมืองของเราบ้างอะไรประมาณนี้ครับก็จะอยู่ในเล่มนี้นะครับ ต่อไปครับ อันนี้จดหมายเหตุนะครับ จดหมายเหตุนี่จะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ เพราะจะบันทึกเหตุการณ์ในแต่ละราชการอย่างละเอียดนะครับ ตัวนี้จะเป็น บันทึกเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือว่าการบริหารส่วนงานต่างๆ หรือว่าติดต่อในประเทศและต่างประเทศ ตัวนี้จะละเอียดนะครับ บันทึกทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับ ภายในประเทศและต่างประเทศนะครับ ต่อไปนะครับ เลย ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นจดหมายบันทึกความทรงจำนะครับ เป็นหลักฐานที่ใช้บันทึกขึ้นเพื่อเล่าเหตุการณ์ในอดีตนะครับ และตีความในความจำของผู้อ่านนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น ของคนที่ฟัง เรื่องราวของสมัยนั้นนะครับ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็มีการจดบันทึกไว้นะครับ ก็จะตามนะครับบันทึกความทรงจำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเล่าเก่าๆนะครับ ต่อไปครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะสำคัญเลยนะครับ จะเป็นกฎหมายตราสามดวงนะครับ ประชุมประกาศรัชกาลที่4นะครับ และราช กิจจานุเบกษานะครับ ตัวนี้ทุกคนน่าจะคุ้นนะครับ กฎหมายสามดวงนะครับ ผมขอถามนักเรียนทุกคนว่า กฎหมายสามดวง มีตั้งแต่ สมัยไหนครับ
ที่หนึ่งครับ
โอ้โหอยุธยานี่น่าจะอ่านแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับแปลว่านักเรียนตาไวพริบดีนะครับ แล้วก็ตาไวใช่ครับ มีใช้ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นกฎหมายที่ถือว่าใช้หลักๆเลยนะครับ ก็คือกฎหมายสามดวงนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็คือพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลต่างๆนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับกรณียกิจของ แต่ละพระองค์นะครับ ในรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 7 นะครับ ว่า มีการทรงไปเยี่ยมชมประชาชนตรงไหนบ้าง ก็ ไม่ว่าจะทำกรณียกิจเกี่ยวกับอะไรก็จะบันทึกลงในตัวนี้นะครับ อย่างละเอียดเลยนะครับ ต่อไปครับ วรรณกรรมนะครับ วรรณกรรมนะครับ วรรณกรรมก็อาจใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าวรรณกรรมนะเป็นงานเขียนสะท้อนความเป็นอยู่ ผู้คนในยุคสมัยนั้นๆนะครับ ด้วยจินตภาพของผู้เขียนนะครับทำให้เราอาจจะมีแบบร้อยแก้วและร้อยกอง แล้วก็อาจจะมีเป็นภาพนะครับ ให้เราจินตนาการเห็นภาพขึ้นมาว่าในสมัยนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างตัวหนังสือที่ยกขึ้นก็เป็นพระราชพิธี 12 เดือน หมายถึงอะไรครับ ใครพอจะตอบได้ครับ 12 เดือนครับ
ถ้ารู้ไม่มาเรียนหรอกครับ
ใครว่าจะตอบได้นะครับ
ปีครับ
12 เดือน1ปีใช่ไหมครับก็ไม่ผิดนะครับ
ครับ
ก็ถูกนะครับ
ก็คือวันลอยกระทงครับ
12 เดือน 12 เดือนไม่ใช่เดือน12นะครับ
ก็ถ้าผมรู้ผมไม่มาเรียนหรอก
ก็12 เดือนตัวนี้นะครับ เป็นของใครครับ ใครเป็นคนแต่งครับ พระราชนิพนธ์ของใคร
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่อะไรครับ
ที่สี่ครับ
จุฬา
หิวข้าวแล้วครับครูหมดเวลาแล้วครับ
ห้าครับห้าครับ
ผมหักคะแนนนักเรียนได้ไหมครับ ที่5นะครับ ราชพิธีหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับ12 เดือนนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ งานพิธีทุกอย่างนะครับ ที่เริ่มตั้งแต่เดือน
หนึ่ง
อ้ายเดือนยี่เดือน3เดือน4จนถึงเดือน12นะครับ ในสมัยนั้นครับ ก็จะบันทึกลงในนี้นะครับ
เดือนอ้านี่เดือนอะไรครับ
เดือนอ้าย ถ้าถามผมใช่ไหมครับที่ผมดูมาก็เดือนอ้ายก็1ครับ
ครับ
ยี่
ยี่ครับ
ยี่ก็2 3ก็3ใช่ไหมครับ เรียงลงมา
ต้องมั่นใจนะครับคุณครู
แล้วเดือนอ้ายปัจจุบันนี่เป็นเดือนอะไรครับ
เนี่ยครับ
เดือนอ้ายปัจจุบันไม่รู้แต่ที่ผมศึกษามาก็คือเดือนอ้ายมาก่อนนะครับ แล้วก็ยี่ แล้วก็3 4 5 6 เรียงลงไป
แล้ว เดือนพฤศจิกาเขาเรียกยี่เป็งครับ
อันนั้นเป็นของคนเมืองหรือเปล่าครับ ต่อไปครับต่อไป ครับ อันนี้ก็เป็น หนังสือพิมพ์นะครับ และวารสารร่วมสมัยนะครับ ก็จะ สามารถมาเอามาศึกษาประวัติศาสตร์ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ผมยกตัวอย่างมาก็เป็น ดรุโนวาทนะครับดรุโนวาทใครรู้จักบ้างครับคืออะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อันนี้จำไว้เลยนะครับเผื่อมีออกข้อสอบนะครับดรุโนวาทก็เป็นหนังสือพิมพ์ฉบับแรกนะครับของไทยนะครับ จำไว้นะครับก็เป็นหนังสือพิมพ์ฉบับแรกนะครับ สมัยนั้นนะครับ ถ้า1ปีนะครับ ขายอยู่ที่ถ้าคนที่รับตลอดทั้งปีนะครับจะ8 บาทนะครับ8 บาทนะครับ แต่ถ้าส่งให้ส่งถึงบ้าน จะอยู่ที่10 บาทนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ มันก็มี8 เดือน 3 เดือนแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับแรกของไทยนะครับดรุโนวาทนะครับ ต่อไปครับ
หมอบัตรเล
อันนี้ ก็จะเป็นชุมนุมพระนิพนธ์สมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์กรมพระยาดำรงราชานุภาพ คนเมื่อกี้เลยครับ ใช่ไหมครับ ผมขอทบทวนอีกครั้งนะครับ เขาเป็นใครครับ
เป็นลูกครับ
เขาเป็นคน
ลูกหล่อห้าครับ
ลูกรอห้าใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับเห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าตั้งใจจะได้ความรู้ เรารู้แล้วว่าท่านคือใครนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนิทานที่ท่านเป็นคนแต่งนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ก็เกี่ยวกับโบราณคดีเกี่ยวกับ ไทยรบพม่า แล้วก็ แล้วก็เกี่ยวกับความทรงจำของท่านนะครับในสมัยนั้นท่านก็จะแต่งไว้ในนี้นะครับเป็นของท่านโดยเฉพาะนะครับอันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นอะไรครับ
ชั้นต้นครับ
ชั้นต้นใช่ไหมครับขอความมั่นใจนะครับใครบอกชั้นต้นยกมือนะครับ
ใครเขียนครับ
ชั้นต้นยกมือนะครับก็เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว
ครับชั้นต้นครับ
ชั้นต้นครับ
ชั้นต้นยกมือครับเพื่อความชัวร์ยกมือเลยครับยกมือเลยนักเรียนไม่ต้องกลัวครับ
ยกสูงไม่ได้ครับไม่ได้ทาโรออน
ชั้นรองครับชั้นรองใครว่าเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับยกมือหน่อยครับแล้วที่ไม่ยกคืออะไรครับ
ไม่ยกครับเขาไม่รู้ครับ
อ๋อโอเคครับโอเคไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับถูกต้องนะครับตัวนี้เป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับเพราะว่า ท่านเกิดในรัชกาลที่5นะครับแล้วก็อยู่ในรัชสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็เป็นสมัยปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นนะครับต่อไปครับน่าจะหมดแล้วครับ อันนี้เล่าเรื่องกรุงสยามนะครับเป็นบันทึกของชาวต่างชาตินะครับที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นการบันทึกของมงเชเยอนะครับปาเลกัวนะครับมงเชเยอปาเลกัวเป็นชาวต่างชาตินะครับ
เซอร์ เป็นคน ฝรั่งเศสหรือเปล่าครับ
ตัวนี้ผม ไม่มั่นใจว่าท่านเป็นคนที่ไหน
อาจารย์เอาอีกแล้วไม่รู้เวลานักเรียนถามได้ไงเนี่ย
แต่ที่ผม ไม่ครับเพราะว่าครูในศตวรรษที่ 21 นะครับถ้าไม่รู้เราบอกไปเลยครับว่าไม่รู้เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปสืบค้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องบอก ความรู้แบบผิดๆนะครับโดยเราไม่รู้แต่เราก็อ้างว่าเป็นคนเยอรมันเลยเดี๋ยวมันความรู้มันจะผิดเพี้ยนนะครับเราบอกไม่รู้คือไม่รู้ให้นักเรียนไปค้นเองเลยนะครับ ครับตัวนี้จะเป็น ท่านเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในเหตุการณ์ต่างๆในเมืองไทยท่านก็ บันทึกไว้ในเล่มนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับเล่าเรื่องกรุงสยามนะครับของมงเชเยอร์นะครับปาเลกัวนะครับ
เซอร์อะไรเซอร์เจมส์
ต่อไปนะครับ ของผมก็จะมีกิจกรรมนะครับทำความเข้าใจง่ายๆนะครับ1ข้อครับ ถัดไป
โอ้
นี่นะครับ ครับ
บัญชีรายชื่อ
ก็1ข้อที่ผมให้ก็คือให้นักเรียนนะครับร่วมกันทำบัญชีรายชื่อหลักฐานในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรโดยนำข้อมูลมาจัดบันทึกแยกประเภทนะครับหลักฐานโดยยกตัวอย่างมา สักหนึ่งอย่างก็ได้นะครับลายลักษณ์อักษรหนึ่งอย่าง ที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรหนึ่งอย่างต้องถามก่อนนะครับว่าเข้าใจไหมครับว่านักเรียนทุกคนเข้าใจไหมว่าลายลักษณ์อักษรกับไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรคืออะไร
เข้าใจแล้วครับ
อาจารย์ครับ
ลายลักษณ์อักษรคืออะไรครับ
ครับเวลาครับ
สถานที่ครับ
โอเคครับโอเคแปลว่าการเรียนในครั้งนี้ มีประโยชน์นะครับแล้วก็ที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรคืออะไรครับ
สถานที่ครับ
ถูกต้องครับโอ้โหผมภูมิใจเลยผมบอกตรงผมภูมิใจครับ
โบราณสถานครับ อาจารย์แจ้งสอน
ผม สอนแค่ไม่กี่นาที โอเคนะครับ ก็หมายถึง
ผม
ลายลักษณ์อักษรก็อย่างที่พวกท่านว่านะมันเป็นพงศาวดารเกี่ยวกับหนังสือประวัติศาสตร์ทุกอย่างครับ แล้วก็ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรก็จะเป็น เกี่ยวกับสถานที่นะครับ ผม อันนี้เป็นตัวอย่างของใบงานนะครับ แต่ผมขอถามแค่หนึ่งท่านนะครับหนึ่งท่านปุ๊บจบเลย ได้ไหมครับ ใครจะเป็นตัวแทนนะครับ ยกมือหน่อยครับ
ถามมาก่อนครับ
นักเรียนครับ ตัวแทน
ถามมาก่อน
ง่ายๆครับ เป็นงานตัวนี้เลยครับ เป็นงานตัวนี้เลยครับ ยกมือหน่อยครับ ใครก็ได้ครับ ถ้าไม่ยกก็เวลาก็จะช้านะครับ ยกเลยครับ
หมดเวลา
ถ้าไม่ยกผมก็จะเจาะจงเลยครับ ท่านประธานนะครับอภิวิทย์ครับ
หัวหน้าห้องครับเป็นหัวหน้าห้อง
ยกตัวอย่างครับลายลักษณ์อักษร หนึ่ง
หนังสือครับ
หนังสืออะไรครับ ต้องเมื่อกี้ผมให้ดูตั้งหลายเล่มเลยครับ
ชื่อแต่ละเล่มเล่าเรื่องกรุงสยาม
โอเคครับ โอเค ถือว่ารอดนะครับ แล้ว ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรครับ ยกตัวอย่างหน่อยครับ ที่ไหนครับ
วัดนั้นนะครับ
วัดอะไรครับขอชื่อนะครับ
วัด
มี
พนัญเชิงครับ
พระนางขอให้เป็นสมัยกรุงของรัตนโกสินทร์ครับ
วัดพระแก้วครับ
โอเคครับ ถูกต้องครับ น่าจะมั่วแต่ถูกนะครับ ถูกต้องนะครับ โอเคครับ ของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ผมครับ
วัดไม่ได้วะ